สนับสนุนโดย น้ำดื่มคอป น้ำดื่มธรรมชาติ บริษัท ทอมมอส จำกัด
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณเข้าสู่ริมทาง ชาแนลครับผมสกลวัฒน์เล่าข่าวกับกาแฟดำยามเช้าๆนะครับมาเจอเจอกันอีกครั้งหนึ่งวันนี้เข้าสู่ในช่วงของวันศุกร์ละนะครับวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเช้าขึ้นมาก็มาสรุปประเด็นข่าวความเคลื่อนไหวในเรื่องหลายๆเรื่องนะครับทั้งการเมืองเศรษฐกิจสังคมนะครับความเป็นอยู่ของผู้คน นะครับรวมถึงถ้าจะบอกตรงๆก็คือเป็นความล่มสลายในประเทศไทยที่เกิดจากการบริหารงานของผู้นำรัฐบาลที่ผิดพลาดนะครับ นั่นก็คือสิ่งที่เรามาเล่าสู่กันฟังนะครับ <coughs> ทานกาแฟกันไปด้วยครับก็คุยข่าวไปด้วยนะฮะเมื่อวานนะครับสถานการณ์ร้อนๆนะครับสืบเนื่องมาจาก นะครับการประชุมเร่งด่วนที่พื้นที่ ในห้องประชุมของพื้นที่ป่ารอยต่อที่เต็มไปด้วยโคลน นะครับโคลนตมที่สาดกันไปมานะครับ ท่ามกลางคำพูดพูดหนึ่งนะครับที่ใครบางคนพูด นะครับนั่นก็คือพวกมึงรุมกู <laughs> อันนี้ต้องเป็นไฮไลท์ wording นี้นะครับพวกมึงรุมกูหลังจากออกจากห้องประชุม นะครับนั่นก็หมายถึงใครที่ ยื่นใบลาออกนะครับไปก่อนหน้านั้นนะครับ ก็นั่นแหละครับคือคือ คือคู่คู่ขัดแย้งคู่ปัญหานะครับแล้วก็ผ่านไปด้วยดีสำหรับ การดำรงตำแหน่งของเลขาธิการพรรค พลังประชารัฐก็คือนะครับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า นะครับยังคง ดำรงตำแหน่งนี้อยู่นะครับโดยมีความเห็นชอบจาก ทางหัวหน้าพรรคก็คือบิ๊กป้อม นะครับ โดยที่ที่พวกเราหลายคนก็คาดการณ์ไม่ผิดอยู่แล้วครับเพราะว่ามันเป็นการ หักหน้าในการทำงาน นะครับซึ่งกันและกัน นะครับนับตั้งแต่เนื่องตั้งแต่ปลด จากตำแหน่งรัฐมนตรีจนกระทั่งถึงณปัจจุบัน กำลังไล่ล่านะครับแล้วก็เปิดทาง เพื่อให้คนของตัวเองเข้ามาดำรงตำแหน่ง วางหมากวางเกมเรื่องของการเลือกตั้งที่จะมีเกิดขึ้นในครั้งต่อไป นะครับซึ่งหลายคนประชาชนทุกคนก็ มองช็อตคล้ายๆกันหมดนะครับเพราะว่า งานนี้เนี่ยน่าจะจบยากนะครับแล้วก็ ผมเชื่อว่า ทางผู้นำรัฐบาลนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยก็ไม่ใช่เป็นคนที่ยอมอะไรอยู่เหมือนกัน นะครับน่าจะหาวิธีในการที่จะจัดการอะไรที่มันสะเด็ดน้ำ นะครับหรือ เป็นไปได้ที่สุดก็คือไปตั้งพรรคใหม่ และคำพูดหนึ่งที่ออกมาพอบอกว่าบิ๊กตู่จะไปตั้งพรรคใหม่เนี่ย นะครับบิ๊กป้อมก็ออกมา ถ้าไปตั้งพรรคใหม่ ผมก็จะไป นะครับไม่เล่นการเมืองแล้วไป นะครับขัดแย้งกันมากไป นั่นก็หมายถึงว่าพรรคพลังประชารัฐ ไม่อยู่ในสถานะที่มีเสถียรภาพอีกต่อไป ผู้คนทั้งทั้งหมดเนี่ยก็เริ่ม แยกกลุ่มกันเริ่มมองหาหนทางที่จะนะครับไปสู่ นะพรรคใหม่ๆนะซึ่งยังไม่รู้เหมือนกันว่าใครจะเป็นคน ดึงใครอะไรยังไง ใครจะเป็นคนซื้อตัวคนที่มี ผลคะแนนการเลือกตั้งที่สูงที่สุด ในแต่ละพื้นที่ไป เราตามกันต่อช็อตนี้นี่น่าสนใจนะครับเพราะว่าประเด็นการเมืองนี่ ดูทุกวันตามทุกวันแล้วก็มีความรู้สึกว่ามันมีการ ขัดแย้งในเรื่องของ การแย่งชิงกันค่อนข้างสูงโดยที่ไม่ได้เห็นหัวประชาชน ประชาชนก็มองไม่ออกเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมแย่งกันขนาดนั้น ทั้งๆที่ พรรคพลังประชารัฐเองไม่ได้มีผลงานอะไรอย่างที่โซเชียลมีเดียหลายที่ก็ลงกันกระหน่ำว่าผลงานที่ แจ้งกับประชาชนก่อนการเลือกตั้งครั้งที่แล้วเนี่ยจนถึงวันนี้ ก็ยังไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอัน แล้วจะเอาอะไรมานำเสนอขายของอะไรให้ชาวบ้านได้ได้ฟังกัน นะครับแล้วจะเชื่อได้ยังไง อันนี้เป็นการบ้านข้อใหญ่นะครับและผมเชื่ออีกอย่างหนึ่งนะครับว่า ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเนี่ย นะครับ อย่างที่เคยได้บอกไปว่าเขาคือน้ำเลี้ยงชั้นดีของพรรค และการขัดแย้งครั้งนี้ มันเป็นการขัดแย้งที่ผมผมอ่านใจนะครับคนคนหนึ่ง นะครับก็เรียกว่าเป็น เอ่อเสี่ยใหญ่ที่พะเยาเนี่ยนะผมเชื่อว่าเขาเองเขาก็ไม่อยากอยู่พลังประชารัฐ แต่สาเหตุที่ต้องอยู่และต้องขอดำรงตำแหน่งอยู่เนี่ยมันคือศักดิ์ศรี อีกคนหนึ่งก็ศักดิ์ศรีนะครับ บิ๊กตู่ก็ศักดิ์ศรีนะครับร้อยเอกธรรมนัส ก็ศักดิ์ศรี งานนี้ ผมเชื่อเกินว่าก่อนการเลือกตั้งที่ประกาศ ว่าจะเลือกตั้งวันไหนอะไรยังไงมีกรอบเวลาในการที่จะดำรงอยู่เนี่ย ในพรรคและออกจากพรรคแล้วไปอยู่กับพรรคใหม่เนี่ยกี่วันที่จะได้สิทธิ์ในการลงเลือกตั้งครั้งต่อไปเนี่ยผมเชื่อว่าจะ ว่ากันเรื่องนี้ยาวแน่ๆ ร้อยเอกธรรมนัสก็คง ถ้าดูตามทรงแล้วถ้าพรรคใหม่ใสๆผมว่ายังจะดูในความรู้สึกนะครับประชาชนนี่เหมือนเหมือนกับว่า ก็ ก็ได้กลับเข้ามาเป็นสสอีกครั้งหนึ่งแน่นอนนะฮะถ้าเลือกตั้งใหม่แต่ทีนี้ประเด็นปัญหา ในระหว่างนี้ คู่ขัดแย้งก็คือ นะครับบิ๊กตู่ นะครับกับร้อยธรรมนัสแล้วมีบิ๊กป้อมอยู่ตรงกลาง นะแล้วบิ๊กป้อมก็บอกว่าเพื่อพวกมึงเนี่ยรุมกูเพราะประเด็นคำพูดนี้เนี่ยมันโอ้โหมันมันรุนแรงนะครับ นะครับมองกันแล้วก็คือว่าเหมือนเหมือนกับ บิ๊กป้อมเองก็ไม่ได้อยู่ในสถานะที่ ที่ลอยตัวเหนือปัญหาใดๆนะครับเป็นพี่ใหญ่ที่คอยช่วยเหลือทุกฝ่ายแล้วครับบิ๊กป้อมช่วยเหลือทุกฝ่ายแต่วันนี้ถึงวันนี้ต้องทุบโต๊ะใส่กัน <coughs> ว่า ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ ไม่เอาก็ไม่เอา นะครับเพราะว่าบิ๊กตู่ก็คือคนนอกคนหนึ่งที่ทาง พรรคเองได้คัดเลือกเข้ามาเป็น ผู้นำรัฐบาลเป็นนายกรัฐมนตรีต่อเนื่องมาจากการปฏิวัติรัฐประหารนะครับแล้วก็คสช.บริหารประเทศมาระยะหนึ่งเท่านั้นเองนะครับนั่นก็คือเรื่องราวของการเมืองที่เราตามกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเราก็ ติดตามกันไปแบบนี้นะครับ ในขณะเดียวกัน วันนี้เนี่ยจริงๆแล้วปปช.ก็มีมีเรื่องของการเปิดเผยบัญชีทรัพย์สินของ พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขนะครับผบตร.นะซึ่งจริงๆแล้วข้อมูลดังกล่าวนี้ก็มีมาพอสมควรแล้วนะครับแต่ว่าผมขออนุญาตมา พูดให้ฟังว่าท่าน รวยอะไรบ้างนะครับรวยก็คือมีเงิน หนึ่งร้อยสี่ล้านมีคลังปืนรวมยี่สิบกระบอกอยู่บ้านราคาสิบห้าล้าน นะครับครอบครองรถนาฬิกาหรูเช่นกันนะครับคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติในปปช.เปิดเผยบัญชีทรัพย์สินหนี้สินของพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขนะครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ หรือว่าผบตรเนี่ยกรณีดำรงตำแหน่งครบสามปีโดยทุกสามปีต้องตลอดเวลาที่ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐนั้นจะต้องแจ้งบัญชีทรัพย์สินและหนี้สิน ทั้งนี้ พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขพร้อมคู่สมรสคือรัตนาพรคุณรัตนาพรศรีวศรีศรีวลีพันธ์เนี่ยแจ้งว่ามีบัญชีทรัพย์สินรวมหนึ่งร้อยสี่ล้าน นะครับไม่มีหนี้สิน ไม่มีหนี้สินนะครับโดยเป็นทรัพย์สินของพลตำรวจเอกสุวัสดิ์เนี่ยห้าสิบสองล้าน นะครับส่วนใหญ่เป็นเงินฝากสิบสี่ล้านบาทเงินลงทุนสิบสองล้านที่ดินสิบล้านโรงเรือนสิ่งปลูกสร้างเจ็ดล้านยานพาหนะสามล้าน ส่วนทรัพย์สินของคู่สมรสนั้นก็คือห้าสิบล้านส่วนใหญ่เป็นเงินฝากสิบสามล้านเงินลงทุนสิบเก้าล้านโรงเรือน สิ่งปลูกสร้างเจ็ดล้านและก็สิทธิสัมปทานห้าล้าน นะครับทางนี้พลตำรวจเอกสุวัสดิ์นั้นแจ้งการครอบครองครอบครองโฉนดที่ดินจำนวนสี่รายการมูลค่าสูงสุดเป็นโฉนดที่ดินเลขที่สามหกหกสามเจ็ดเนี่ยนะครับ ที่ชลบุรีเนี่ยจำนวนหนึ่งไร่ นะครับหนึ่งงานนะครับมูลค่าประมาณแปดล้านตามด้วยโฉนดที่ดินลำไทรวังน้อยพยุยาเนี่ยประมาณสี่ไร่มูลค่าหนึ่งล้านแปดนะครับ นอกจากนี้ผบตรคนปัจจุบันยังแจ้งการครอบครองบ้านพักหนึ่งหลังเป็นบ้านพักสองชั้นที่ตำบลบางคูเวียงบางกรวยอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีมูลค่าสิบห้าล้านนะครับรถยนต์แจ้งไว้สองรายการก็คือว่ารถยนต์ Toyota Alphard นะครับแล้วก็รถ บี เอ็ม ดับเบิลยู Series เจ็ด นะครับมูลค่าสามล้านนะครับอย่างไรก็ตามก็นะครับยังแจ้งการครอบครองรายการครอบครองรายการทรัพย์สินอื่นๆมูลค่าประมาณสี่ล้านกว่านะครับโดยแจ้งการครอบครองอาวุธปืนเนี่ยเยอะสุดเลยยี่สิบกระบอกนะครับมีตั้งแต่ปืนขนาดเก้ามมสี่สิบห้านะครับจุดสี่ห้านะครับแล้วก็จุดสามห้าเจ็ดจุดสองสองปืนลูกซองยาวปืนไรเฟิลนอกจากนี้ยังมีทองคำหนักรวมทั้งสิ้นร้อยบาท แต่มูลค่าสองล้านหกก็ก็นำมาให้ ให้ท่านทราบนะครับส่วนคู่สมรสนั้นก็จะมี นะครับนาฬิกาข้อมือปาเต็กฟิลิปนะครับ ประมาณล้านสอง ยี่ห้อโรเล็กนั้นอีกแปดแสนนะครับในส่วนของรายได้ต่อปีก็แจ้งว่ามีรายได้อยู่ที่ประมาณสองล้านกว่าแบ่งเป็นเงินเดือนประจำตำแหน่งค่าตอบแทนนะครับจำนวนล้านสี่เงินเดือนเบี้ยประชุมในฐานะกรรมการกองสลากนะครับห้าแสนเจ็ด เงินปันผลสี่ สี่หมื่นสองรายได้ต่อปีก็ประมาณสองล้านแบ่งเป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัวล้านห้าแล้วก็ให้แม่ไป สามแสนหกบริจาคทำบุญอีกประมาณ นะครับแสนสี่และล่าสุดเมื่อวานนี้มีการเปิดตัวนะครับพรรคเพื่อไทยที่ ขอนแก่นที่ห้องประชุมนะครับก็หรูหราใหญ่โตทีเดียวนะครับแล้วก็เปิดตัวนะครับคุณอุ๊งอิ๊งนะครับมาเป็นประธานที่ปรึกษาพรรคเรียบร้อยนะครับก็ ในถ้อยแถลงก็คือว่าอุ๊งอิ๊งเขาบอกว่าเขาไม่ได้ลงในเรื่องของการการเมืองนะแต่ก็จะมาเป็นผู้ที่สนับสนุนเป็นที่ปรึกษาเรื่องเกี่ยวกับ นวัตกรรมใหม่ๆคำว่านวัตกรรมก็คือสิ่งประดิษฐ์ใหม่ สิ่งที่ทำให้ประชาชนได้ใช้งานง่ายๆโดยไม่ต้องยุ่งยากสิ่งที่ประชาชนจะได้รับผลประโยชน์ในทางบวกที่ดีนะครับนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเราไม่รู้เหมือนกันว่านะครับตรงนี้ นะครับเมื่อมีการเปลี่ยนผ่านจากคนสู่รุ่นนะครับจากรุ่นสู่รุ่นอีกคนหนึ่งเนี่ยนะครับโดยเฉพาะ วันนี้หัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็เปลี่ยน นะครับนายแพทย์ชลน่านก็ได้มาเป็นหัวหน้าพรรคนะครับท่านสมพงษ์อมรวิวัฒน์ก็ ถอยตัวออกไปแต่ก็ยังคงอยู่ในพรรคที่ให้คำปรึกษาน้องๆในแนวทางของการเมืองจริงๆแล้ว ในบทบาทบริบทเกี่ยวกับเรื่องของพรรคการเมืองและคนที่ดำรงอยู่ นะครับไม่ว่าจะเป็นพรรคไหนก็ตามถ้ายังคงอยู่ใน โซ่เกวียนของ สิ่งที่มันเดิมๆแผ่นเสียงตกร่องนะครับคุยเป็นแบบ คุย เอ่ออะไรอ่ะ คุยอะไรที่มันไม่ถูกไม่ต้องอะครับนะครับ มิตรโคนาดน้ำผึ้งบ้างอะไรบ้างคือคือ หลายๆสิ่งหลายอย่างที่เป็นพรรคเก่าแก่เราจะดูรู้อยู่อย่าง นะครับเวลากระทำความผิด ก็ไม่ได้ถือว่าผิดนะครับก็จะมีการพิพากษาที่ไม่ผิดนะครับก็ยกโทษไปอะไรไปหลุดไปเรื่อยๆนะครับไอ้สิ่งที่ทำผิดจะเป็นถูกถ้าคุณยืนอยู่นะครับข้างของกระบวนการยุติธรรมนะครับนี่คือสิ่งที่มันที่มันเกิดขึ้นในประเทศไทยเราไม่รู้จะทำไงเอาเรื่องจริงมาคุยกันอย่างเงี้ยผมคุยเรื่องจริงนะครับวันนี้ถูกต้องก็ไม่ต้องกลัววันพรุ่งนี้ ข้าราชการตำรวจไม่ว่าจะเป็นนายไหนที่อยู่ในสังกัดไหนกองปราบ ซี เอส ดี หรือจะเป็นหน่วยงานใดก็ตามนะครับปปส ถ้าวันนี้ถูกต้องก็ไม่ต้องกลัววันพรุ่งนี้ วันนี้การกระทำหลายๆอย่าง นะครับผู้คน การบริหารงานบุคคลองค์กรหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน หรือว่าจะเป็นในภาคของราชการ ถ้าวันนี้ถูกต้องก็ไม่ต้องกลัววันพรุ่งนี้ นะครับหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเกิดขึ้นคือมันไม่ถูกต้องแล้วครับมันก็เลยบิดเบี้ยวและเพี้ยนกันไปหมดมันก็เหมือนพื้นที่ป่ารอยต่อที่เต็มไปด้วยโคลน ควักโคลนได้สาด ใส่กันเละ เละครับเละ เละบอกตรงนะครับว่าวันนี้นะครับก็หน้าหนังสือพิมพ์นิดนึงแล้วกันนะเร็วๆหน่อยแล้วกันนะครับ ดับฝัน แฟนคลับลิซ่าไม่มาไทยผมว่าแล้ว เรื่องเนี้ย เรื่องเนี้ย ผมว่ามีมากกว่านั้น เพราะว่าลิซ่าไม่มาเพราะว่าลิซ่ารู้ว่าการมานี่มันเป็น เหยื่อทางด้าน การประชาสัมพันธ์ทางการเมืองเขาไม่ได้มองเงินเป็นหลักในต่างประเทศเนี่ยเขาไม่ได้มองเงินเป็นหลักนะครับลิซ่าเอง สาวบุรีรัมย์เนี่ยก็ไม่ได้มองเงินเป็นหลักและผมเชื่อว่าไอ้การที่ออกมาบอกว่าเอาลิซ่ามาเอาเอาอะไรเนี่ยไอ้บาเชโลเนี่ยบาเชโลตีเนี่ยนะครับเอามานะครับจัดคอนเสิร์ตในเมืองไทยลงทุนสองร้อยล้านเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องไร้สาระ นะครับคุณพิทักษ์เองเนี่ยครับเจ้าพ่อ พี ที เนี่ย ควรจะดูแลเรื่องนี้ดีๆ หาวิธีวางกรอบแล้วเผยแพร่การประชาสัมพันธ์เชิงรุกให้กับสื่อมวลชนนะครับแล้วก็ทางจังหวัดได้จัดงานอะไรที่ดีๆเป็นการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมที่เราเคยมีมาดีกว่าไหม นะครับเอาเงินก้อนนี้ที่จะไปจ่ายเนี่ย คุณจ่ายเพื่ออะไรแล้วคนจะไปร่วมงานเนี่ยเดี๋ยวก็อีกแล้วคลัสเตอร์ใหม่ ใครรับผิดชอบอะครับคุณพิทักษ์รับผิดชอบไหม ก็ไม่รับอีก นะครับแนวทางการแก้ไขปัญหาการเยียวยาผู้เสียชีวิตจากกรณีฉีดวัคซีนแล้วช็อกตายก็ยังไม่มี นะครับเรื่องของการเตรียมการสำหรับการท่องเที่ยวในแต่ละจังหวัดทั่วประเทศไทยก็ยังไม่เห็นมีแผนอะไรออกมาให้เราได้รู้ นะครับ ถึงวันนี้จริงๆแล้วระบบการจัดเก็บภาษีในประเทศไทยเรานะครับมีปัญหานะครับเพราะว่าเราไม่ได้เปิดประเทศเราปลดล็อกยังไม่ได้นะครับจะปลดวันที่หนึ่งก็เปิดบางกิจการมีข้อกำหนดเยอะแยะมากมาย ภาษีมันก็เก็บไม่ได้ เก็บภาษีไปถ้าเอาไปทำแบบนี้โดยไม่ถูกต้องและเป้าหมายแน่นอนแน่นอนประชาชนก็ไม่ได้ให้ความร่วมมือใดๆนะครับวันนี้ขับรถไปผ่านด่านก็ยังจ่ายเงิน ซื้อ Easy Pass จ่ายนะครับจะไปโน่นจะไปนี่ก็มีความรู้สึกว่าถ้าไปงานภาครัฐคุณอาจจะต้องเตรียมสตุ้งสตางค์ไปไม่ได้มี service อะไรนะครับนั่นก็คือสิ่งที่เราคิด และเราอยากได้ฮีโร่ในการทำงานใหม่ๆแนวคิดในการปฏิบัติและการทำงานที่มีความเป็นจริงเป็นจังมากที่สุด มากที่สุด นะครับต้องบอกอย่างนี้ก่อนมีความเป็นจริงมากที่สุด ประชาชนเชื่อถือได้ ตาสีตาสาที่อยู่ต่างจังหวัดเข้าใจได้ถ้าไม่เข้าใจลูกหลานก็จะไปเล่าให้ฟังว่ามันเป็นแบบนี้รัฐบาลนี้ทำแบบนี้ดีไม่ดีวัดกันที่ผล แต่วันนี้ไม่ดีก็ต้องยอมรับไม่ดีไม่ต้องไปฝืน ท่านผู้นำรัฐบาลต้องเข้าใจด้วยนะครับวันนี้ผมสกลวัฒน์เนี่ยผมขออนุญาตนะฮะ อย่าโกรธกัน วันนี้ถืออคติ มีความโมโหจริตนะครับมีความเห็นคนอื่นเป็นศัตรู นะครับขว้างลามสูรขว้างขวานนะฮะนะครับใครเข้ามาคุยไม่ถูกทำไม่ถูกต้องโดนครับ โดนนะ นี่คือโมโหจริตนะครับที่มันเกิดขึ้นในใจ มันก็ขุ่นมัวนะครับ ไปไปประชุมเที่ยวนี้ไปคอปยี่สิบหกนี่ผมก็ไม่ได้อะไรครับ ไปเสียงบประมาณเปล่าๆนะครับนี่ก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น และเราก็มองดูว่า ใครก็ตามที่วันนี้ไปเกี่ยวข้องในเรื่องเกี่ยวกับ การนำเสนอการคุยการกระซิบกระซาบ บริหารงานแบบ อะไรอะ อะไรแบบ งุ้งงิ้งงุ้งงิ้งอะไรเงี้ยนะครับจะโดน คอยดูครับ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะรัฐมนตรีกระทรวงไหนอะไรก็แล้วแต่นะโดนแน่ๆนะครับที่เป็นคู่ขัดแย้ง นะครับอาจจะถูกขับไล่พ้นพรรค ไม่นานนี้ก็ได้นะครับถือว่า ผลงานไม่เข้าตาแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง นะครับมีการปฏิบัติงานปฏิบัติหน้าที่ที่มันไม่เหมาะสมประการด้วยประการทั้งปวงนะครับวันนี้ผมขออนุญาตก็คุยประมาณนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับวันนี้ก็เสียชีวิตหกสิบสี่นะครับติดเชื้อ แปดพันหกร้อย แปดพันเก้าร้อย นะครับก็ นะครับ งานนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับผมขออนุญาตมาคุยกันประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วก็เจอกันใหม่เมื่อมีอะไรดีๆเข้ามานะครับอย่างกรณีที่เกี่ยวกับการเมืองเศรษฐกิจสังคมผมจะเข้ามาคุยด้วยนะครับวันนี้ไปก่อน โชคดีมีความสุขนะครับคุยกันยาวๆหน่อยวันนี้สวัสดีครับ